หว่านข้าวเสร็จ ฝนมา เดี๋ยวเวลางอกมีปัญหาแน่นอนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูว่าปัญหาอะไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆ แต่ก็แดดส่องมานะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงที่3ที่สุดาฟาร์มทำนานะครับ หลังจากที่เราไถแล้วก็หมักดินไว้นะครับ ประมาณ 20 วัน ก็เพิ่งหว่านเสร็จเมื่อวานนะครับ พี่น้อง ดูนะครับหมาดๆเลยนะครับ แต่ หว่านเสร็จฝนก็ตกมาอีกนะครับ แต่ตกมาไม่แรง ตกมาขนาดนี้พอดีนะครับ แต่หากว่าตกแรงมากกว่านี้นะครับ มีปัญหาแน่นอน ปัญหาก็คือเม็ดข้าวเขาก็จะ กระจายแล้วก็ไปรวมกันเป็นกระจุกกระจุก ตรงไหนที่เป็นหลุมเล็กๆนะครับ เม็ดข้าวก็จะไปรวมกัน นะครับ แล้วก็ทำให้การงอก ไม่สม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ ผมจะ เซาะร่อง ข้างๆ คันนานะครับ ให้มันสวยก่อน นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องต้องเซาะร่องและก็แต่งนะครับ เพราะว่าเวลาข้าวเขางอกมาจะได้สวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูว่าหากว่าฝนตกมานะปัญหา ที่มันจะเกิดขึ้น หากว่ามันงอกเกิดขึ้นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่แหละครับจะเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะครับ ก็พี่น้องดูนะครับ การงอก ไม่สม่ำเสมอนะครับ ปัญหาจากนกอีกนะครับ อันนี้นกกินหมด นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับหากว่าฝนตกมา จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ดูได้นะครับ ทั้งแปลงเลยนะครับ คือแปลงนี้หลังจากที่ทำเสร็จ ฝนตกมาพอดีนะครับ ก็เลยทำให้ข้าว งอกออกมาเป็นกระจุกกระจุกนะครับ ไม่สวย นะครับ นี่คือปัญหานะครับพี่น้อง ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า หว่านข้าวเสร็จแล้วฝนตกมา ปัญหาอย่างแรกก็คือข้าวจะไม่งอกหากว่าน้ำขังนานนะครับ เมื่องอกเสร็จแล้วนะครับ ปัญหาที่สองก็ตามมาก็คือข้าวจะงอกลักษณะเป็นกระจุกกระจุกลักษณะนี้นะครับ ข้าวก็ไม่สวยนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขก็เวลาข้าวเขาโต เราก็จะถอนนะครับ ถอนแล้วก็ดำในส่วนที่มันห่างๆนะครับ พี่น้อง ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องนะครับ ได้ดู เป็นยังไงครับพี่น้องได้ดูแล้วนะครับว่าปัญหาที่เกิดจากที่เราหว่านข้าวเสร็จ ฝนตกมานะครับ หากว่าน้ำขังต้นกล้าก็จะไม่ออกนะครับ ถึงออกมาแล้วก็จะมีปัญหาลักษณะนี้นะครับ พี่น้องดูได้ ข้าวจะงอกมาเป็นกระจุกกระจุกนะครับ ก็ทำให้เราเสียเวลาซ่อมแซมอีกนะครับ นี่คือปัญหาของชาวนานะครับ พี่น้องก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนาและเลี้ยงวัวและก็ทำสวนนะครับ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องได้ดูนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ